เกี่ยวจริงๆอะเกี่ยวทุกวันเกี่ยวได้
อ่า
ไม่เกี่ยววะ
อ่าสวัสดีนะครับผม
เออ
<laughs> ป๋าเทพนะครับอยู่กับป๋าเทพวันนี้ ดูรถเกี่ยวข้าวกันบ้างนะครับไม่ได้เจอกันหลายวันละ มาดูข้าวก่อนว่าดีหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ วันนี้เกี่ยว สี่เก้านะครับผม น่าจะสี่เก้านะ ไม่น่าจะละใช่เลยแหละใบแบบนี้ ก็ไปเจอจังหนาวนะครับ ไม่ค่อยได้ข้าวกันนะครับช่วงนี้ อ่าบางบางเจ้านี่ สิบไร่ได้เพียงแค่อุ้มเดียวนะครับ จะเป็นไปซะแบบนั้นนะ แต่ว่าป๋าเทพนั้นบอกว่าได้ออกงานทุกวันเลยนะ ในช่วงหลังปีใหม่มาได้ได้ออกงานทุกวันเลยนะครับ แต่ว่า <laughs> บอกว่าไม่ค่อยได้กระตังนะ เพราะว่าเจ้าของเจ้าของนาไม่ค่อยได้ข้าวนะครับ ถ้าอย่างนี้นะพอได้นะครับ เนี่ยพอได้อยู่ แต่ว่าจะได้ไร่ละประมาณ อ่าประมาณ เจ็ดร้อยโลนะครับ ประมาณหกเจ็ดร้อยนะแต่แบบนี้นะ ปกติแล้วไร่หนึ่งน่าจะได้เกียนหนึ่งนะครับ เกียนหนึ่งนี่ได้เห็นเห็นแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูข้าวนะครับ นี่นะ จับมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยรีบ มันไม่ได้ข้าวเลยนะเนี่ยเนี่ยบางอันก็จะเป็นแบบนี้นะนี่นะ นี่แหละครับผลของ อากาศหนาวนะครับ แล้วปีนี้หนาวหนักด้วยนะ ตั้งแต่เดือนธันวามาเนี่ยแล้วก็มีร้อนแค่สองวันนะวันสองวันแล้วก็หนาวอีกนะครับ แบบนี้โอ้ ทำใจลำบากเลยนะครับผม สำหรับชาวนานะ มองดูเผินๆแบบนี้ก็ งามนะเนี่ยนะใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะให้มาดูใกล้ๆเนี่ยเนี่ย ข้าวมันจะเป็นแบบนี้นะนะเนี่ยเนี่ย ไม่ได้เลยนะถ้ารถเกี่ยวมาก็ออกไปกับรถหมดนะครับ เนี่ยไม่ได้เลยนะ เออ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แย่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะว่าจะได้กี่ไร่นะครับเอ้ย จะมีกี่ไร่แล้วก็จะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะไปถามลุงแดงดูถามเจ้าของนาดูนะครับ จักไร่ป๋า
ฮะ
กี่ไร่แปลงนี่เนี่ย
ประมาณ สิบไร่
ประมาณสิบไร่
สิบสองไร่นะ
อ๋อ สิบตันนี่ไม่น่าจะถึงเนาะ
อืม
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูด้วยกันนับว่า
เนี่ยก็ประมาณ ได้นะเนี่ยสิบกว่าไร่หน่อย
เนาะประมาณสิบไร่นิดๆเนาะ
ๆแต่ข้าวก็ดีนะ
ครับ ดีอยู่แต่ว่าดูใกล้ๆเดี๋ยวดูดิมันไม่มีอันนี้นี่
กกรวงบ่มี
เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยออกหมดรถเอาไปก็กินก็ออกหมดแล้วเนี่ย
สวยแต่ปลายกกไม่ค่อยงาม
เออครับ แย่แน่เลย
ถ้าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ งามแต่ กก
<laughs> สวยแต่รูปจูบไม่หอมมา
ถอดปลายไม่ค่อยดี
<laughs> ก็เกี่ยวไปได้เยอะแล้วนะ นี่นะแต่ว่ายังไม่ได้สักอุ้มนะครับ น่าจะสามสามไร่ได้แล้วแหละ ยังไม่เห็นข้าวเลยเนี่ย โอ้แบบนี้เขาจะสุดหรือเปล่านะครับ แย่เลย <laughs> มิน่าแหละป๋าเทพเจ้าของรถเกี่ยวก็บอกว่า ออกงานทุกวันนะครับ ออกงานทุกวันแต่ว่าไม่ได้กระตัง เห็นบอกว่าบางเจ้าสิบไร่ได้เพียงแค่อุ้มเดียวนะครับอุ้มกว่าๆ โอ้ก็ยังว่าแล้วเนาะ สงสารเจ้านาด้วยกันละมั้งเนี่ย แต่ว่าปกติแล้วแกเกี่ยวอยู่ที่ ไร่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ข้าวแบบนี้เนี่ยอาจจะต้อง ยังไงเนาะเหลือเหลือเหลือสี่ร้อยหรือเปล่าหรือสามร้อยห้าสิบ น่าเห็นใจทั้ง เจ้าของนาครับแล้วก็เจ้าของรถ แต่ว่าราคา พอได้นะครับผม แปดพัน บาทนะครับประมาณ แปดพัน แปดพันสามร้อย ถ้าสวยได้ แปดพันสามร้อย นะครับ แปดพันสองร้อย ถ้าเกิดว่าเขียวหน่อยก็ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย อยู่อยู่ในช่วง แปดพัน นะครับ จะเต็มอุ้มหนึ่งแล้วนะครับผม คนคนที่ขึ้นไปกวาดข้าวนั้นป๋าเทพก็จ้างมานะครับนี่ เห็นบอกว่าไร่ละ เอ่อเท่าไหร่เนาะยี่สิบบาทนะครับ ประมาณนี้แหละประมาณยี่สิบบาท แล้วก็จ้างคนขับ ไร่ละสี่สิบบาทนะครับผม เท่าเท่าที่จำได้นะน่าจะประมาณนี้แหละ เป็นหกสิบบาทแล้วที่ป๋าเทพจะต้องควักจ่ายนะครับใน เจ้าของรถเกี่ยวนะครับ ค่าน้ำมันก็แพงนะช่วงนี้เนี่ย ยี่สิบห้าบาทนะครับ ประมาณยี่สิบสี่บาทกว่ายี่สิบห้าบาท ได้แล้วอุ้มหนึ่ง มองดูข้าวเหมือนเหมือนจะเหลืองนะ อ่าแต่ว่าดูข้าวในรถนะครับเขียวนะครับผม แต่แบบนี้แล้วก็เม็ดที่เหลืองๆออกออกไปหมดนะ ก็จะของนาว่าสี่หนึ่งนะครับ พันสี่หนึ่งที่แรกผมน่าจะสี่สี่เก้า ขอโทษด้วยนะ น่าจะได้นะประมาณสองอุ้มกว่า ถ้าเต็มกล่องแบบนี้ก็น่าจะได้ประมาณสองตัน ห้านะครับผม เพราะว่าน้ำหนัก ข้าวช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ แต่ว่ารอดตัวอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดว่าได้ห้าเกียนกว่านะครับ ห้าเกียนกว่าก็ หกเกียน ตีไปหกตัน หกแปดสี่สิบแปด โอ้ ได้หลายหมื่นนะเนี่ยสี่ห้าหมื่นไปเลยนะครับ เอาหกล้อมาใส่นะครับ ปกติแล้วหกล้อใส่ไม่หมดนั่นเนี่ย นี่ลูกน้องป๋าเทพรถชนเด้อ รถชน พาเด็กไปไหนมา พาเด็กไปไหนมา
แม่
ฮะรถชนนะเนี่ย
เขาไม่เขาไม่ชน
เมื่อกี้ใครเด็กอ่ะ
แม่
แม่แล้วมาไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
ไปเยี่ยมปู่อ่ะ
ออกโรงเรียนแล้ว
เออไปเยี่ยมปู่
อ่ะ ผมนึกว่าแต่ออกจากโรงเรียนแล้ว <laughs> ลูกน้องป๋าเทพนะ รอให้จบเทอมก่อนก็ปีนี้ก็จะจบมสามแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าเนี่ย อ่ะได้อุ้มหนึ่งละ ลองดูว่าจะเต็มหกล้อหรือเปล่านะครับ โอ้ถ้าเต็มนี้ก็ได้เยอะนะเนี่ยประมาณแปดตันได้นะครับหกล้อคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวคอยดูเนาะว่าจะได้กี่อุ้มนะครับ คอยติดตามนะครับผม ก็ สองอุ้มแล้วนะครับผม เทไปแล้วนะครับสองอุ้มหรือว่าประมาณห้าตันนะครับ เหลืออยู่เท่านี้แหละ บิ่งนี้กับบิ่งนี้นิดนึงนะครับผม น่าจะประมาณ ตันกว่าๆน่าจะได้นะครับ โอ้รอดตัวไปนะนี่ ก็ถือว่าได้ดีนะ ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นนะครับ เจ้าอื่นในสิบไร่ได้เพียงแค่ ตันเดียวนะครับ อ่าไม่ใช่ตันเดียวเลยอุ้มอุ้มเดียวนะครับอุ้มกว่าๆ หรือประมาณสามตันนะครับ สามตันสี่ตัน แต่เจ้านี้ได้ เห็นเห็นเลยนะครับประมาณหกตันกว่านะครับ หรือว่าอาจจะเกือบเกือบเจ็ดตันนะครับ โอ้ คน รถเกี่ยวเกี่ยวดีนะครับ เกี่ยวใช้ได้เลยนะ มีงานได้ทำทุกวันด้วยนะครับ รถข้าวโพดก็ช่วงนี้ไม่ไม่มีนะครับผม น่าจะอีกประมาณสักสองเดือน สองเดือนได้นะครับช่วงเกือบเกือบสงกรานต์นะครับ ช่วงนี้ข้าวโพดหมดแล้ว ก็แถวปากช่องเราหมดยังนอ แถวสีคิ้วนะแถวโคราชแถวนั้นก็เยอะนะ รถข้าวโพดนะครับ แถวลพบุรีก็เยอะนะครับ โอ้หมอกลงจัดเลยเนี่ย <laughs> ฝุ่นนะครับ ช่วงนี้แรงเต็มที่เลยนะครับผม นะ คอยตีหนูนะครับ มีหนูด้วยนะ มีพังพรด้วยนะครับ นะถือไม้กันคนละท่อนละท่อนละท่อนละ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะมาส่องนะครับ ส่องหนูนะหรือว่าไต้หนูนะครับที่แปลงนี้แหละ ใกล้แล้ว อีกสักประมาณ สามรอบนะครับสองสามรอบ ก็น่าจะเรียบร้อยดีนะครับผม มีหนูไหมนอเนี่ย <laughs> แต่ว่าตามคันนานี่รูเยอะนะครับผม นี่นะ นี่นะครับผมก็คุยหนูนะเนี่ยนี่นะ เพราะว่าในป่าข้าวจะมีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็คนขับรถเกี่ยวนะครับจะเห็นก่อนเขา ไปดูมีไม่มี เงียบมิดซีรี มีแต่คนล้อม <laughs> แต่ไม่มีหนูเลย อ่าเหลือบิ่งเดียวนะครับ นิดนึงสามร้อยนะครับ ลองดูว่าบิ่งนี้จะมีหรือเปล่านะครับผม ไม่น่าจะมีนะ <laughs> ไม่มีเสียงเตือนมาจากพลขับเลยนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยดีนะครับผม ก็ได้ประมาณ ห้าตันกว่านะครับประมาณหกตันนี่แหละห้าหกตันนะครับ ถือว่าได้น้อยมากนะครับผมจาก ที่เคยทำ อ่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่ามันโดนหนาวนะครับ จังหนาวแล้วก็เป็นทุกเจ้านะครับผม บางคนเขาก็ไม่ทำหรอก แต่ว่าบางท่านก็ยังทำอยู่นะครับถ้ามีน้ำในทำเลยแหละ อ่ะโอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ